สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่รุตครับ นะฮะสวัสดีท่านผู้ฟังนะครับที่ Facebook แห่งนี้ด้วยนะครับอ่าทุกวันพฤหัสเวลาหนึ่งทุ่มนะครับ เราจะมาตอบปัญหาสะเก็ดเงินส สบายสไตล์คุณรุต
อืม
อ่าวันนี้คือเจ็ดคำถามยอดฮิตทุกทศวรรษนะฮะ คนที่ป่วยเป็นสะเก็ดเงินนะฮะก็จะมาถามคำถามแบบเนี้ยอยู่บ่อยๆเจ็ดคำถามนี้นะครับ มัน เจอแล้วเจออีก พูดแล้วพูดอีกนะครับ แต่มันเป็นคำถามที่ ผมว่าเป็นประโยชน์
ครับ
นะฮะกับทุกๆคนที่เข้ามารับชมกัน
ครับ
นะครับ มันเป็นคำถามที่ เพื่อนๆสมาชิกเนี่ยอาจจะรอฟังอยู่นะฮะอ่ะคำถามที่หนึ่งครับนะฮะอาการแบบ อาการแบบนี้เป็นสะเก็ดเงินหรือเปล่า นะฮะคำถามที่หนึ่งนะครับ แนวทางในการต่อ สะเก็ดเงินนะฮะเป็นเป็นตระกูล ภูมิแพ้ผิวหนังใช้วิธีแนว แนวทางการดูแลเหมือนกันไหมฮะ
คือมันผมผมเอาผมงี้แล้วกันเนี่ยไม่ว่า seb derm ไม่ว่าเป็นโรคผื่นคันผื่นแพ้ผิวหนัง
อ่า ภูมิแพ้
เป็นภูมิแพ้แพ้ภูมิตัวเองเป็นโรคเอส
ครับ
แอล อีรูมาตอยด์
ครับ
โอ้ คือผมอยากจะบอกว่าผมเหมารวมเป็นโรคภูมิแพ้กับโรคแพ้ภูมิได้ไหมทั้งหมดเลยมันเกิดจาก เม็ดเลือดขาวกับแบคทีเรียทำงานไม่ประสานกัน
ครับ
คือแบคทีเรียตัวดีเนี่ยถ้ามันมีแบคทีเรียตัวดีเนี่ยมันถ้าผมจำเอ่อมันเป็นเรื่องราวที่ว่าแบคทีเรียตัวดีเนี่ยมันจะไปทำให้ เอ่อเม็ดเลือดขาวตัวหนึ่งเนี่ยที่ทำงาน over กันไปเนี่ย เอ่อให้รู้จัก เบรกแล้วก็มีคนมีตัวสั่งให้ตัวนั้นกลับเข้ากรมกองให้เม็ดเลือดขาวที่ทำงาน
อืม
over กลับเข้ากรมกอง
อืม
แบคทีเรียเนี่ยตัวดีเนี่ยเป็นตัวสร้างก็เรียกว่า regulator T cell
ครับ
regulator T cell เนี่ยคือจะเกิดจากแบคทีเรีย
อืม
ผมเลยบอกมันแก้ที่ลำไส้เลยครับเพราะฉะนั้นแนวทางของผมเนี่ยที่ผมเขียนเอาไว้อยู่ใน
อืม ประกาศ
ประกาศเนี่ย
ครับ
ผมอยากให้ไปศึกษาเลย
ครับ
ผักผลไม้เป็นเรื่องสำคัญมากเลย
อืม
และหลายท่านที่ที่ลองดูนะอ่ะคุณลองดูจากน้องนิ่มของเราแล้วกันน้องนิ่มเราเป็นยังไงอ่ะคุณดูเลย
อืม ใช้เวลาอ่าเป็นสะเก็ดเงินนะครับใช้เวลาเป็นสะเก็ดเงินอ่าในการดูแลเนี่ยเพียงแค่สองอาทิตย์
ครับ
แค่เพียงแค่ครึ่งเดือนนะครับซึ่งเป็นสะเก็ดเงินทั้งที่หน้าที่คอแล้วก็ที่ตัวที่แขน
ครับ ครับ ครับ
นะใช้เวลาเพียงสองอาทิตย์แต่น้องเขาต้องบอกว่าเขาปฏิบัติตัวได้ดีมากเขาทำ ไอ เอฟ หนึ่งทับยี่สิบสาม นะครับแล้วก็ ตัดอาหารเป็นนะฮะเป็นอาหารที่ทำเอง เหมือนกับทุกๆคนเลยนะฮะ
อืม ครับ
ผักลวกไก่ต้มนะครับน้ำแกงนะครับเป็นผักอะไรที่ทำเองงดอาหารแสลงทั้งหมดภายในสองอาทิตย์
คือ คือคน
ทำดีท็อกด้วย
คือน้องคนนี้ตอนที่เข้ามาทำงานใหม่ๆเนี่ย
อืม
ผมจำได้เลยว่าน้องคนนี้โอ้โหหุ่นนี่ slender เลยหุ่นดีสวยผอมเพรียวนะครับ
สวย อ่าอ่า
หลังจากเอ่
อยู่กับเราไหม
อ อยู่กับเรานะครับเราก็พยายามเราอยู่บริษัทเกี่ยวเรื่องอาหารนะครับ
อ่า
แต่เราก็บอกเขาว่าเห็นเขากินอาหารเนี่ยเขาต้องไปกินอะไรอาหารที่ร้านดังๆเป็นร้านไอศกรีมต้องไปต่อแถวต่อแถวกินกันนะ
อืม อ่า อ่าอ่า อ่าอ่า
นะครับผมบอกให้คุณกินกันเยอะเกินไปหรือเปล่า
อืม
เอ่อคุณต้องสั่งไอ้ต้มเบเกอรี่อะไรมากินกัน
อ่า อ่า
เขาบอกไม่เป็นไรพี่หนูยังหนุ่มหนูยังสาวอยู่นะครับแล้วมาถึงจุดจุดหนึ่งนะครับ
ร่างกายรับไม่ไหว
ร่างกายรับไม่ไหวเกิดอาการสะเก็ดเงินขึ้นทั้งร่างกายเลย ก็ทำไงไปหาหมอยังไงอ่า
ไปหาหมอหมอก็จ่ายสเตียรอยด์มา
ครับอืม
แค่นั้นเองฮะหมอจ่ายสเตียรอยด์มามีทั้งแบบกินและแบบทา
ครับ
นะฮะแล้วก็เราก็มาคุยกับน้องว่าหยุดเธอเชื่อเธอนะครับทำแบบนี้พี่ขอเวลานะให้น้องได้ได้ได้ลองทำในวิธีธรรมชาติเถอะ
อืม อืม อืม
นะฮะแล้วน้องก็เชื่อแล้วก็ลองทำดู
ครับ
แค่สองอาทิตย์น้องเขาหายจากที่เป็นสะเก็ดเงินทั้งตัวเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ที่เขาหายเร็วเนี่ยอ่าอ่าโยตีที่ความนี้ทำไมเขาถึงหายเร็ว
ที่เขาหายเร็วหนึ่งคืออาหาร
อืม
เขาสาเขาทำ ไอ เอฟ กินอาหารหนึ่งมื้อต่อวัน
ที่เขาหายเร็วอันดับแรกเลยคนที่หายเร็วๆอันดับแรกเลยนะฮะผมบอกเพื่อนๆ
อืม
บอกอ่า เอ่อเพื่อนเพื่อนสมาชิกทั้งหมดเนี่ยนะฮะอยากจะบอกว่าที่หายเร็วเนี่ยสำคัญที่สุดเลยวินัยครับ
อืม
คุณมีต้องมีวินัยครับ
ถูกต้องเลยครับ
วินัยมาก่อนเลยครับส่วนเทคนิคต่างๆที่จะตามมาเนี่ยถ้าคุณเรียนรู้มันไม่ยากหมดแล้วครับ
อืม
อยู่ที่วินัยคุณ
อันนี้ยากที่สุด
วิถีธรรมชาติเนี่ยมันไม่ได้ทำให้สะเก็ดเงินหายอย่างเดียวนะครับมันทำให้โรค
อืม
เอ็น ซี ดี เบาหวานความดันโรคหัวใจไขมันในเลือดโรคตับโรคอะไรต่างๆที่คุณเป็นอยู่ถุงน้ำในตับหายหมดครับถ้าคุณเข้าใจเรื่องพวกนี้
ครับ ถูก
ควบคุมอาหารทำดีท็อกตากแดดโอ้ ง่ายๆหมดเลยอ่ะ
มันเป็นคือโรคสะเก็ดเงินกลายเป็นที่ว่าเป็นเล็กๆไปเลย
เป็นเรื่องหมูอ่ะเป็นเรื่องหมูครับ
เป็นเรื่องหมูไปเลยเพราะว่าสิ่งที่จะได้ตามมาอีกหลายหลายโรคร่างกายคุณก็จะดีขึ้นหมดเลย
ใช่ครับ ครับ
นะฮะคำถามที่สองของเจ็ดคำถามยอดฮิตนะครับคำถามที่สองของของเรานะครับถ้าเมื่อเกิดมีอาการเห่อ เห่อหรือเราไปกินอาหารที่มันแสลงแล้วเห่อขึ้นปะทุขึ้นนะครับเราจะต้องแก้ไขยังไงดีครับ
คุณคุณโยทำงานกับผมมาเนี่ยก็ก็หลายปีแล้วนะครับผมอยากให้คุณโยตอบประเด็นพวกนี้ให้ผมฟังหน่อย
<laughs> อ่า
คุณพูดเองคุณตอบเองเลยแล้วเดี๋ยวผมเสริมเออ
อ้าวอ้าวนะกลายเป็นผมตอบ <laughs> นะ
อ่ะ คือมันก็เออ
ถ้าเกิดอาการเห่อเกิดปะทุคำถามแรกอ่าสิ่งที่จะต้องทำเลยนะครับผมอยากให้ทำทำดีท็อก
ครับ
นะครับทำดีท็อกก่อนเลยนะฮะเพราะว่า อาการเหล่านี้จะเกิดขึ้นเนี่ยคุณต้องไปกินอาหารที่เขาเรียกว่าแสลงนะครับอาหารแสลงนะฮะมันทำให้เกิดอาการเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นมาเพราะฉะนั้นการทำดีท็อกการล้างสารพิษออกนะครับจะสองครั้งสามครั้งนะฮะสามารถทำได้จริงไหมครับ
ครับ คือคือเวลามีการปะทุของโรคมาเนี่ยเพราะเรากินอาหารผิดเนี่ย
ครับ
คือโดยปกติแล้วเนี่ยเรากินอาหารที่ผิดเข้าไปผิดสำแดงเข้าไปเนี่ย ร่างกายมันแสดงออกตรงที่มันขับถ่ายขี้ไหลอ่ะใช้คำว่าขี้ไหลขี้แตกขี้แตนนะครับอ่าเหงื่อออกนะครับอ้วกอาเจียนออกมานะครับเอ่อนี่คืออาการสัญญาณว่าร่างกายเนี่ย
อืม อ่า อืม อืม อืม
ในการขับพิษออกไปนะครับสิ่งที่เรารับประทานอาหารเข้าไปแล้วเกิดผื่นคันเกิดการปะทุขึ้นมาอันดับแรกเลย
ครับ
หยุดอาหารทุกชนิดครับ
อืม
มันเหมือนกับอ่าสัตว์สัตว์โลกเราอ่ะ
ครับ
หมาแมวที่อยู่ที่บ้านเนี่ยเวลามันป่วยไปกินอะไร
กินหญ้ากินใบไม้
โอ้นี่เหมือนกันนะฮะหลักเดียวกันเลยครับเรากินน้ำกินน้ำกินอ่าสมุนไพรกินอ่าหรืออาหารอ่อนๆพวกผักผลไม้ปั่นก็ได้มาช่วยนะครับที่เราไม่แพ้
อืม
เราเข้าไปกินที่พวกนี้เข้าไปแล้วก็เอาของเสียเพื่อจะเอาของเสียมันออกไปดื่มน้ำบ่อยๆทำดีท็อก
อืม อืม อืม
เอาใช้ภูเขาล้างจืดลูกใต้ใบอัดเข้าไป
อ่า
พวกนี้มันช่วยได้หมดเลยปั๊บเดียวเนี่ยอาการปะทุพวกนี้มันก็จะทุเลาลงเพราะเราเอาพิษออกไปนะครับอืม
อืม จะเบาลง ครับ นะฮะ ง่ายไหมฮะ ง่ายๆเลยนะครับ นะฮะ ทุกคนทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ข้อที่สามครับ มีใครเคยฉีดยาโรคสะเก็ดเงินแล้วหายไหม
ก็เรามาทำงานตรงนี้ด้วยกันนะครับแล้วก็มีคำตอบว่าไงคุณตอบเลย
ครับ เข็มหนึ่งก็แพง แล้วต้องฉีดทุกเดือน
อืม
นะครับ แล้วหลังๆเนี่ย ยาในการฉีดก็ต้องถี่ขึ้น
ครับ
นะครับ
ครับ
จน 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 จนรับ เราอะรับไม่ไหว
อืม
นะครับ เนื่องจากราคามันสูงนะฮะ
อืม
ผลสุดท้ายนะฮะ ก็กลับมาด้วยวิถีธรรมชาติทั้งหมดเลยนะครับ คืออยากจะบอกว่าวิถีธรรมชาติจะช่วยคุณได้จริงๆนะครับ ยา นะครับ มันเป็นเขาเรียกว่าตัวช่วยเป็นตัวเขาเรียกว่าทางลัดก็จริง แต่ว่ามันไม่ใช่เขาเรียกว่าทางสว่าง
อืม
นะครับ หรือทางออกนะฮะ นะ เพราะฉะนั้นวิถีธรรมชาตินะฮะจะช่วยคุณได้แบบที่แท้จริง
เออผมผมถามว่าว่าคุณไปฉีดยามา
ครับ
ยานั้นผมให้ยาโคตรวิเศษเลย
อ่า
คุณยาโคตรวิเศษฉีดเข้าไปเนี่ยปุ๊บฉีดปุ๊บคุณยุบทันทีคุณหายคุณ
อืม หายเลย
หายเลยบางทีบางคนบอกว่าหายที่สามเดือนหกเดือนอ่ะ
อืม
แล้วคุณก็ต้องกลับไปฉีดใหม่ อ่าบางทีเป็นปีก็มีนะกลับไปฉีดใหม่
อืม
ฉีดอันนี้ความถี่มันก็อ่าตอนแรกมันก็ห่างตอนหลังความถี่ก็ถี่มากขึ้นถี่มากขึ้น
ครับ
คุณต้องฉีดบ่อยๆจนกระทั่งถ้าคุณหยุดฉีด
อืม
มันก็มา
มันก็มา
ถ้าบอกว่าเอ่อสิ่งที่คุณทำมาด้วยการฉีดมันไม่ใช่คำตอบคุณแล้ว
ครับ
คำตอบคุณมันอยู่ที่อะไรอ่ะ ถ้าคุณฉีดแล้วคุณยังไม่กินอาหารที่มันไปตัวทำให้คุณเกิดอาการภูมิแพ้อยู่ตลอดเวลา
อืม ครับ
และคุณยังมีพฤติกรรมทุกอย่างเหมือนเดิมทุกอย่าง
อืม
โอ้คุณไปหายาที่ไหนก็ไม่หายหรอกครับอืม
มันเหมือนมันเหมือนว่า มันเหมือนว่าเรามีตุ่มรั่วอยู่
ครับ
เราก็ไปหาก๊อกน้ำมาเปิดทำให้รีบเปิดรีบเปิด เปิดแรงขึ้น เปิดแรงขึ้น
ครับ
แต่เราไม่ได้อุดรูรั่วเพราะฉะนั้นโอ่งเราอ่างเราก็ไม่เต็ม
ครับ ใช่ครับ
นะฮะเราแก้ให้ถูกทาง แก้ตั้งแต่ที่ต้นเหตุก่อนที่อะไรจะเข้าปากเรานะฮะอันนั้นคือคำตอบที่ดีที่สุดเลยนะฮะ
อืม
ข้อที่สี่ ถ้าจะเริ่มต้นการคุมอาหารจะต้องคุมอะไรบ้างครับ
คุมอาหารอ่าโอ้โหอันดับแรกเลยอ่ะอันนี้คุณก็ตอบได้เริ่มต้นคุมอะไรสี่อย่างเลยหลักเลยของเรา
ครับ อ่ะโอเคฮะก็อันดับแรกนะฮะในการคุมอาหารนะฮะของเราเราจะมีทั้งหมดสี่ตัวหลักๆของเราก่อนเลยนะครับหนึ่งนะครับคือพวกขนมปังหรือแป้งสาลีนะครับอะไรที่มีสารเขาเรียกว่ากลูเตนอยู่นะฮะอยู่ในของแป้งสาลีหรือในขนมปังเบเกอรี่ทุกชนิดเราจะไม่เอาและไอ้กลูเตนเนี่ยมันตัวแสบมันมีอยู่ในบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมันมีอยู่ในซอสปรุงแต่งมันมีอยู่ซอสปรุงรสนะฮะซอสโอ้โหน้ำมันหอยมีอยู่ในหลายๆอย่างเลยอยู่ในเครื่องครัวของเราด้วยซึ่งผู้ป่วยสะเก็ดเงินจะพลาดตรงนี้เยอะ
อืม ครับ
นะครับพอดีว่าเฮ้ยเราไม่ได้ใช้เครื่องปรุงแต่งเราไม่มีเราไม่ได้กินอ่าขนมปังเลยแต่เราไปใช้เครื่องอ่าปรุงรสหรือการทำอาหารที่ยังมีอะไรพวกนี้อยู่มันก็ไม่หายสักทีหนึ่งนะครับอ่าเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องมองพิจารณาตรงนี้ด้วยนะครับอันดับที่สองคือนมวัวผลิตภัณฑ์ที่มาจากนมวัวนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวไอศครีมนะครับอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มาจากนมวัวทุกอย่างเลยเราไม่เอาเลยนะครับอันดับที่สามคือของหวานจัดๆนะครับของหวานจัดๆไม่ว่าจะเป็นขนมนะครับขนมอะไรก็แล้วแต่นะฮะแต่ก็ ขนมไทยที่หวานจัดๆก็ต้องเบาด้วยเหมือนกันนะครับอะไรที่แต่ที่หวานจัดๆกันที่เรากินหวานจัดๆร่างกายก็จะไม่มีภูมิต้านทานนะครับหรือภูมิต้านทานจะต่ำนะฮะอันดับที่สี่คือการที่ใช้น้ำมันครับน้ำมันที่เรามาทำอาหารอยู่บ่อยๆนะฮะที่บ้านของเราเราจะใช้แค่น้ำมันมะพร้าวน้ำมันหมูน้ำมันปาล์มนะฮะเท่านี้หรือน้ำมันวัวน้ำมันไก่นะฮะน้ำมันที่มาจากสัตว์นะฮะเท่านี้พอนะน้ำมันถั่วเหลืองทานตะวันน้ำมันข้าวโพดดอกคอมฝอยนะฮะน้ำมันเหล่านี้เราจะไม่ใช้นะครับ แค่นี้สี่ตัวหลักๆแต่ ผู้ป่วยจะมีเขาเรียกว่าการแพ้อาหารที่ไม่เหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วทางเราจะแนะนำให้มีการจดบันทึกนะฮะมีสมุดโน้ตหนึ่งเล่มนะครับจดเลยฮะวันนี้เรากินอะไรบ้างบางคนแพ้ปลาแซลมอน นะฮะบางคนแพ้สับปะรด บางคนแพ้ที่อาหารที่จะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วแต่ละคนจะมีการแพ้อาหารที่ไม่เหมือนกัน แต่ละคนนะฮะเพราะฉะนั้นไอตัวสมุดบันทึกเนี่ยมันจะบอกเราได้ว่าวันนี้เรากินอะไรบ้างเรามีอาการยังไงบ้างนะฮะถ้าเกิดอาการแพ้เกิดขึ้นเราก็ย้อนกลับมาดูที่อาหารของเรานะครับแล้วหยุดอาหารแพ้ภายในสามเดือนคุณกลับมากินอาจจะมากินได้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่คุณจะต้องทำข้อที่ห้าครับ ถ้าเราจะทำอาหารเราจะใช้เครื่องปรุงรสอะไรได้บ้างและดีที่สุด
เครื่องปรุงรสเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่มาจากธรรมชาติ
ครับ
จะปลอดภัยที่สุด
อืม
อย่างเราเอ่อถ้าเรา
อ่ารสหวาน
เอ่อ เอ่อรสหวานเราก็เอาหญ้าหวานหล่อหั่งกล้วยอินทผลัม
อ่า
พวกนี้มันใช้ได้หมดอ่ะมันเป็นอะไรที่มันปลอดภัยด้วยนะครับแล้วก็ไม่มีผลกับเรานะครับอ่ะ
อืม อืม ครับ อ่ารสเค็ม
แล้วเค็มคุณก็ใช้เอ่อเกลือสีชมพูเกลือฮิมาลัยเกลือดำเอ่อดอกเกลือเอ่อมีได้หมดเลยครับอืม
ได้หมด รสเปรี้ยว
รสเปรี้ยวโน่นเลยฮะมะนาวมะขามป้อมโอ้โหเยอะแยะหมดเลยนะครับตะ
มะขามเปียก
เอ่อตะลิงปิงโอ้เยอะแยะหมดเลยอืม
อันนี้อยู่ที่ว่า
อืม
น้ำส้มสายชู
โอ้ได้หมดครับน้ำส้มสายชูก็ได้นะครับอืม
อ่านะฮะเป็นตัวช่วยได้ อ่า แล้วมีรสอะไรอีกรสเผ็ด
รสเผ็ดโรคหูรสเผ็ดก็ได้เยอะแยะเลยคุณจะเอาพริกไทยดำคุณจะพริกไทยขาวคุณจะใส่พริกนิดนึงถ้าคุณไม่แพ้นะมันเยอะแยะ
อืม อืม
นะครับรสเผ็ดนะฮะอืม
นะครับ ถ้าเราปลูกพริกเองเราจะแพ้ไหม
มันไม่เกี่ยวมันพริกปลูกเองหรือไม่เองไม่ไม่เกี่ยวมันเป็นเป็นไนท์เชดนะครับ
เพราะมันไนเชด นะครับเพราะอาจจะบางคนอาจจะแพ้พริกนะครับอ่า
ใช่ครับอืม
ก็เราก็เคยเจอ อันนี้คือเครื่องปรุงรสที่เราจะสามารถนำไปใช้เองได้ในที่บ้าน
ถูกครับ
นะครับ
หรือว่าเราอาจจะต้มซุปไก่นะครับอ่าซุปกระดูกหมู
อืม อ่า
มันก็ใช้ได้หมดอ่ะแต่ถ้าซุปไก่เนี่ยเราก็ดูหน่อยนะฮะถ้าเป็นไก่บ้านเนี่ยจะดีกว่า
อืม
นะครับอ่าบางคนจะอ่าแพ้
อืม
บางคนผมเจอหลายคนเลยนะครับไก่บ้านไม่แพ้ไก่เลี้ยงไม่แพ้ไปไปแพ้ไก่ที่อ่าตามตลาด เพราะไก่ในตลาดมันใช้นั่นไง
ฉีดยา
ฉีดยาครับ
ยาเร่งยาฮอร์โมน
แล้วก็เอาไอ้อาหารไก่ก็เป็นอาหารสำเร็จรูป
ครับ
อาหารสำเร็จรูปก็เป็นอาหารที่มันมีโอเมก้าหกสูงนะครับก็เกี่ยวข้องทั้งหมดเลยนะครับอืม
อืม อ่ะโอเค นะฮะ ข้อที่เจ็ดครับไอ้ข้อที่หกสิ
อืม
เป็นสะเก็ดเงินนะครับ จะมีอาการข้างเคียงปวดอักเสบตามข้อจะแก้ยังไงดีครับ
เอ่อถ้าเป็นไข้เนี่ย อะไรที่เป็นการรักการรักษาไข้ได้ดีที่สุด อะไร เป็นตัวลดไข้ได้ดีที่สุด
ลูกใต้ใบ
อันนี้คือยาที่กินลูกใต้ใบลดไข้ดีมากๆถูกไหมครับแต่ถ้าเราไม่มีลูกใต้ใบอ่ะ
อืม มะนาว เช็ดตัว
เอ่อมะนาวเช็ดตัวอ่ะถ้าไม่มีมะนาวเช็ดตัว
ใช้ ใช้อะไรฮะ
เออเมื่อถ้าเป็นไข้อ่ะง่ายที่สุดเลยทำดีท็อก
อ่า อ๋อ
ดีท็อกเป็นการลดไข้ได้ดีที่สุดเลย
อืม
ดีที่สุดในโลกรู้ด้วยแต่ไม่มีใครรู้การทำดีท็อก
อืม อืม อืม
เป็นการดึงเอาเอาไข้ออกมาได้ดีที่สุดเลยอืมลดไข้อืม
อืม นะครับ และอาการปวดข้อ
ปวดตามข้อเนี่ยปวดตามข้อเราก็มานั่งไล่ดูว่าปวดตามข้อมันเกิดจากการอักเสบ
อืม
มันต้องไปรักษาที่ต้นเหตุไอ้ปลายเหตุเนี่ยเราอาจจะทนไม่ได้เราก็อาจจะกินยาแก้ปวดไปบ้างลดลดอาการปวดอะไรลงแต่เราต้องไปแก้ที่ต้นเหตุ
อืม อาหาร
อาหารที่ทำให้เกิดการปวดตามข้อนะครับอย่างคนเป็นโรคเกาต์ <laughs> คุณยังไปกินอะไรที่มันอื้อหือ
ยูริกสูงสูงมันก็ไม่ได้ช่วย
เอ่อยูริกสูง มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรอ่ะอืมเอ่อการที่เอ่อเราไปกินอาหารที่เกิดให้เกิดภูมิแพ้มันคล้ายๆกับคนกินอาหารที่ทำให้เกิดเกาต์อะยังไงอย่างนั้นเลย
อืม อืม
แล้วก็พยายามเลี่ยงอาหารที่เราให้ทำให้เราเกิดอาการปวดตามข้อได้นะครับโดยการบันทึก
อืม แล้วก็โอเมก้าสาม
นะครับ
โอเมก้าสามตัวนี้ก็อยากจะแนะนำไว้ตัวหนึ่งที่ช่วยลดลดการอักเสบได้ดี
โอ้โหดีมากโอเมก้าสาม
นะครับ
งาขี้ม้อนนะครับอืมโหดีมากเลย
อืม นะฮะอ่ะข้อที่ข้อที่เจ็ดนะครับถ้าเป็นสะเก็ดเงินแต่ขับถ่ายดีอยู่แล้ว
อืม
จำเป็นที่จะต้องทำดีท็อกไหม
อืม
ถ้าเป็นสะเก็ดเงิน
ครับ
ผมถ่ายท้องอยู่แล้วผมถ่ายท้องทุกวันนะครับถ่ายดีด้วยจำเป็นต้องทำดีท็อกไหม
เอ่อผมอยากบอกว่าเอ่อคุณกินอาหารมาเนี่ย <coughs> เป็นว่าคุณตอนนี้คุณอายุสามสิบห้านะครับคุณกินอาหารมาสามสิบห้าปีเนี่ยคุณก็ถ่ายท้องโดยปกติถูกไหมแต่อาหารที่คุณกินเนี่ย เอ่อคุณคุณมั่นใจเหรออาหารที่คุณกินมาสามสิบกว่าปีที่มันทำให้เกิดเอ่อการภูมิแพ้ขึ้นมาเนี่ย มัน
มันออกมันติดอยู่ข้างใน
เออมันมันมันถ้ามันคุณถ่ายปกติมันต้องไม่เป็นนะสิแปลว่าของมีพิษมันอยู่ในลำไส้เราอยู่
อืม
เอ่อแล้วก็เอ่อของที่ เอ่อเขาเรียกเป็นไฟเบอร์ อ่าผักผลไม้ คุณกินน้อย
อืม
ที่มันเป็นตัวช่วยแบคทีเรียมันไม่มี
อืม เพราะฉะนั้นคือตัวที่จะอาหารอาหารประจำวันผักผลไม้คุณก็น้อยอยู่แล้ว
อืม
แล้วสารพิษถามว่าถ้าคุณเป็นขับถ่ายดีคุณต้องไม่เป็นสะเก็ดเงินนะฮะระบบขับถ่ายนั้นมันมาบอกที่ว่าลำไส้คุณแบคทีเรียตัวดีคุณไม่มี
ครับ อืม
นะฮะมันทำให้เกิดการอาการแพ้เกิดขึ้น
แล้วก็สมาคมโรคลำไส้ของอเมริกันเนี่ยนะครับเขาบอกว่าคนเราควรถ่ายท้องวันละสองครั้ง
สองครั้ง
อย่างต่ำครับ
อืม
นี่มีคัมภีร์จีนอยู่คัมภีร์หนึ่งผมจำชื่อคัมภีร์ไม่ได้ว่าคนเราควรจะจะให้สุขภาพดีควรจะถ่ายท้องวันละสามครั้ง
อืม ยิ่งถ่ายเยอะยิ่งดี
อืม คือมันต้องเอาของเสียออกไปอ่ะ
ซึ่งตรงเนี้ยเป็นจุดที่ผมบอกเลยว่ายากที่สุด
ยากที่สุด
นะครับเป็นจุดที่ยากที่สุดที่เราจะพฤติกรรมเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราเรียกสะสมมานาน
ครับ อืม
สิบปียี่สิบปีสามสิบปีจนเราทำมันเป็นชินเป็นจิตกิจวัตรประจำวันไปแล้ว การที่เราจะเปลี่ยนเนี่ยมันเป็นการที่ท้าทายอย่างมากเลย
ครับ
นะครับอ่ะแล้วถ้าการทำดีท็อก มีแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบกิน มันจะมาแทนแบบสวนได้ไหม
เออมันก็คนละแบบอ่ะผมอยากจะบอกว่า เออเราเอาไอ้กรดผลไม้เข้าไปเนี่ยไอ้ตัวน้ำเอนไซม์เข้าไปเนี่ย น้ำเอนไซม์เนี่ยมันเป็นตัวที่เอื้อต่อแบคทีเรียตัวดี
ครับ
อย่างมาก
อืม
สร้างเราไปถึงเวลาสร้างไปสร้างสภาวะสภาวะแวดล้อมให้กับลำไส้
อืม
แล้วลำไส้ตอนช่วงปลายเนี่ยมันเป็นอะไรที่คนที่เออเขาเรียกว่าขี้เหนียว
อืม
เอ่อท้องผูกขี้เหมือนแพะนะครับขับถ่ายยากแม้กระทั่งคุณกินผักผลไม้คุณยังขับถ่ายยากเลยตอนปลายลำไส้ของคุณที่ลำไส้ใหญ่ที่มันจะออกมาเนี่ยมันทำให้เอ่อเบ่ง
อืม
มันมีการดูดซึมดีเกินไป
อืม
เอ่อถ้าคุณใช้ดีท็อกเนี่ยมันช่วยคุณได้ดีมากเลย
อืม
และคนที่เอ่อทำดีท็อกเนี่ย ดีท็อกเนี่ยลำไส้เราผมคุยหลายครั้งแล้ว ลำไส้ใหญ่ของเราเนี่ยมันมีหน้าที่เนี่ยดูดเอาของเหลวกลับเข้าไปที่ เอ่อร่างกายของเราไปที่ตับไปฟอกที่ตับแล้วก็ไหลเวียนไปทางร่างกายของเรา
ตับ อืม
ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ของเหลวมันดูดซึมเข้าไปเนี่ย มันก็ช่วยในการอะไรเอาของเสียออกมาอยู่ตลอดเวลา
เพราะฉะนั้นสวนดีกว่าแน่นอน
ดีกว่าครับไงก็ดีกว่า
นะครับสวนดีกว่าแน่นอนยืนยันเลยต่อมา
แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้คัดค้านดีท็อกว่าว่ากินก็กินได้
อืม อืม
นะครับแต่คุณไปดูเนี่ยทุกวันนี้มันมีแต่อะไรที่มันโอ้โหผสมอะไรไม่รู้เคมีเต็มไปหมดเลย
อืม อืม
นะครับอืม
นะเรา
ไปเพิ่มไปเพิ่มภาระให้หรือเปล่านะครับอืม
อ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วถามว่าถ้าคุณเป็นสะเก็ดเงินถ่ายท้องดีนะครับควรจำเป็นต้องทำดีท็อกไหมจำเป็นเพราะว่าถ้าคุณถ่ายท้องได้สะอาดจริงคุณจะไม่ได้เป็นสะเก็ดเงินนะอันนี้ก็ย้อนกลับไปที่เจ้าของได้นะฮะแล้วก็ย้ำอีกครั้งว่าทำดีท็อกแบบสวนดีกว่าแน่นอนนะครับ
ครับ
อ่ะวันนี้ก็เป็นหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านไปนะครับผมและกับพี่รุธและทีมงานของทุกคนนะฮะขอบคุณมากที่มารับชมกันช่วยกันแชร์นะครับแล้วเป็นเพื่อนๆเป็นสมาชิกกันที่น่ารักกัน
ครับ
และทาง YouTube ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ